หลังจากที่ยายปานบำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้นะคะ ต้นพริกต้นนี้ออกดอกเพียบเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกขาว เห็นไหมคะ ดอกสีขาวๆเนี่ย ดอกพริกนะคะ จากต้นที่เขาโทรมๆนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปานก็จะพามาดูต้นพริกที่ยายปานบำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้นะคะ ดอกออกเพียบเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกขาวๆนะคะ คือดอกพริกนะคะ เห็นไหมคะ ติดลูก ลูกก็สวยด้วย แต่ก่อนต้นพริกต้นนี้นะคะ จะต้นโทรมมาก แล้วก็ไม่ออกดอกค่ะ เขาจะเป็นโรคเชื้อรานะคะ ส่วนใบพริกนะคะ ก็จะเป็นใบเหลือง ใบจุดใบด่าง ส่วนลูกพริกนะคะ ก็ลูกสวยด้วยค่ะ ลูกเขาจะเขียวมัน แต่ก่อนใบเขาก็เป็นใบจุดใบด่างเหมือนกันนะคะ ดูลูกพริกค่ะ เขาจะเขียวมันเงา ต้นพริกต้นนี้ยายปางก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง กิ่งที่เขาแห้งๆยังมีอยู่นะคะ ปกติแล้วจะตัดแต่งกิ่ง พอเขาแตกยอดมาก็จะออกดอก แต่ต้นนี้ยายปานไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ออกดอกเพียบเลยค่ะ การทำให้ต้นพริกของเราเนี่ยค่ะ ติดดอกติดผลได้ดกแบบนี้นะคะ และป้องกันเชื้อราด้วย เราจะไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าผลไม้นะคะ เราซื้อผลไม้มากินเนี่ยค่ะ เช่นเปลือกเงาะเปลือกมังคุดนะคะ อย่าทิ้งค่ะ เราเอามาทำปุ๋ยได้เลย ยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันเชื้อราทางดิน ในเปลือกเงาะเขาจะมีแร่ธาตุต่างๆเลยค่ะ มีฟอสฟอรัส มีวิตามินซี ทำให้พืชแข็งแรง เจริญเติบโตเร็ว ติดดอกออกผลได้ดีนะคะ ปังก็เตรียมน้ำซาวข้าวไว้นะคะ 1 ลิตรค่ะ เราก็ใช้เปลือกผลไม้ของเรานี่แหละนะคะ ฉีกเลย ฉีกลงไปแบบนี้นี่ค่ะ ลงไปแช่ไว้ในน้ำซาวข้าวเลย ในน้ำซาวข้าวของเรานะคะ ก็มีวิตามิน B มีสารอาหารมากมายอยู่แล้วค่ะ น้ำซาวข้าวเปล่าๆเนี่ยค่ะ เราลดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักของเรา ทำให้พืชผักของเรานะคะ แข็งแรง แต่นี้เรามาใส่พวกเปลือกผลไม้นะคะ เปลือกมังคุดนี้ก็ยับยั้งเชื้อราได้เหมือนกันค่ะ เราเอาใส่ไป2อย่างเลยวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ อะไรเราก็ต้องประหยัดได้ประหยัดไปค่ะ เราทำปุ๋ยแบบธรรมชาติของเรานี่แหละ นะคะเอาใส่ไปเลย กี่ลูกก็ว่ากันไปนะคะ ตังก็ใส่ไป นะคะใส่น้อยใส่มากใส่ได้นะ
เราใส่เยอะเท่าไหร่น้ำเขาก็เข้มข้นมากเท่านั้นนะคะ ไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวนะคะ ที่ยายปานทำเอาไว้ใช้เองค่ะ
เราไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้น้ำเปล่าแช่ได้ค่ะ ยายปานก็จะแช่ไว้1คืนนะคะ มาดูที่ยายปานแช่เอาไว้ค่ะ นี่นะคะยายปานแช่เอาไว้ได้1คืนนะคะ น้ำเขาจะออกมาสีนี้เลย แล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำเนี่ยค่ะ ไปรดกับพืชผักของเรา แล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ เทเอาแต่น้ำเขาเนี่ย ส่วนน้ำเงาะเปลือกมังคุดจะออกเป็นสีเข้มข้นมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเยอะนะคะ เราใช้ไม่หมดเนี่ยค่ะ เราก็เก็บใส่ขวดเอาไว้ใช้ต่อได้อีกนะคะ เราจะไปดูอัตราในการใช้ก่อนค่ะ ยายปานเตรียมน้ำไว้นะคะ 10 ลิตรค่ะ ก็จะใช้น้ำเปลือกเงาะกับเปลือกมังคุดของเรานะคะ ใช้เทครึ่งแก้วนะคะ นี่ค่ะ ยายปานจะใช้ครึ่งแก้วก็พอ สูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้อยใช้มากอยู่ที่ว่าต้นผักหรือพืชผักของเราเจริญเติบโตนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพืชผัก เป็นต้นกล้าเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ 4-5 ช้อนก็พอ ถ้าเกิดว่าเป็นพืชผักที่เขากำลังติดดอกออกผล เราก็ใช้ครึ่งแก้วนะคะ หรือ100 มล.ค่ะ ยายปางก็จะเอาไปลดเลย ค่ะ ที่ดอกเขาด้วยนะคะ ใช้ลดเลย เร่งการติดดอกติดผล เป็นต้นนี้นะคะ ใช้ลดได้เลย นี่ค่ะ กำลังออกดอกนะคะ ใช้ลดเลย ยายปางก็จะใช้ลด 3-4 วันครั้งค่ะ บำรุงดินด้วยนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ลดได้ทุกชนิดค่ะ ใบโหระพานะคะ ก็ใช้ลดได้เหมือนกัน ลดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้เหมือนกันค่ะ เขียวงามมากเลย เร่งการเจริญเติบโต
ไม้ประดับนะคะ ใช้รดได้เลย ใบเขาจะสวยสีสวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย ใบใหญ่ด้วยค่ะ ป้องกันเชื้อรานะคะ ป้องกันโรคโคนเน่าหรือรากเน่าเนี่ยค่ะ บำรุงดิน ไม่ว่าจะเป็นกระถางนี้ก็สีสวยเหมือนกันนะคะ เจริญเติบโตเร็วมากเลย มะนาวใช้รดได้ไหมคะ ใช้รดได้เลยค่ะ มะนาวก็ใช้รดได้เหมือนกัน กำลังติดดอกเลยนะคะ ป้องกันเชื้อราที่ใบเขาด้วยนะคะ ค่ะมะนาวของยายปางกำลัง ลูกโตเลยค่ะ ติดดอกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ยายปางก็จะมาใช้รดกับใบกะเพราที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ ใบโหระพาด้วยค่ะ นี่นะคะกำลังแตกยอดเลยใบกะเพราของยายปาน ใช้รดได้เลย ป้องกันเชื้อรานะคะ ทางดิน และก็ ที่ใบเขาด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย มะเขือนะคะ มะเขือของยายปานนี้ ก็ใช้รดได้เลยค่ะ เพราะว่าเขากำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ เราป้องกันเชื้อราเอาไว้เลย ที่เกิดขึ้นมากับน้ำฝนเนี่ยค่ะ เชื้อราทางใบนะคะ ป้องกันเชื้อราในดินได้ด้วยนะคะ ใช้รดได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ บำรุงพืชผักของเราเนี่ยค่ะ บำรุงง่ายๆ ปุ๋ยของเราก็ไม่ได้ไปหาซื้อนะคะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ